มาแล้วครับสำหรับ Redmi สิบสาม นั่นเองนะครับมือถือรุ่นเล็กจากทาง Xiaomi นั่นเองนะครับซึ่งรุ่นนี้อัปเกรดเล็กน้อยจากรุ่น สี่จี นะครับหน้าจอ ร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์แล้วก็มาพร้อมกับชิป Snapdragon สี่ Generation ที่ สอง นั่นเองนะครับส่วนสเปคเพิ่มเติมจะมีอะไรบ้างก็ไปชมกันแล้วครับผมเอาแล้วผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะครับทาง Xiaomi นะครับได้เปิดตัวรุ่นนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ Redmi สิบสาม ห้าจี นั่นเองนะครับซึ่งสเปคของรุ่นนี้นะครับหน้าจอนะเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดเก้า นิ้ว ความละเอียดนะอยู่ที่ พันแปดสิบพี คูณ สองพันสี่ร้อยหกสิบ พิกเซลนั่นเองนะครับอัตรา refresh rate ร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะฮะแล้วก็สามารถปรับได้นะผมแบบอัตโนมัตินั่นเองนะเออ สามสิบ เฮิรตซ์ สี่สิบแปด เฮิรตซ์ หกสิบ เฮิรตซ์ เก้าสิบ เฮิรตซ์และ ร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะฮะความสว่างสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ nits นั่นเองนะแบบ เอช บี เอ็ม นะแล้วก็ตัวนี้รองรับ Web Touch Display นั่นเองนะครับส่วนเรื่องชิปเซ็ตนะครับตัวนี้เป็น Snapdragon สี่ Gen สอง นั่นเองนะครับแบบ เอ อี นะครับส่วน RAM นะครับตัวนี้มี RAM หก กับ RAM แปด กิกนะครับแล้วก็ Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกกับ สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะครับรองรับ Micro เอส ดี card สูงสุดหนึ่งเทราไบต์นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องกล้องหลังนะครับตัวนี้โหดมากๆเลยนะครับความละเอียดอยู่ที่ ร้อยแปด ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f หนึ่งจุดเจ็ดห้า นั่นเองนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับด้วยความที่เป็น ร้อยแปด ล้านนะครับสามารถ crop sensor นะครับได้ สาม เท่านั่นเองนะผมนะแล้วก็มีกล้อง depth sensor นะครับหรือว่าเซนเซอร์จับความชัดลึกนั่นเองนะครับอีก สอง ล้านพิกเซลแล้วก็กล้องหน้า สิบสาม ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f สองจุดห้า นะครับตัวนี้รองรับเครือข่าย ห้าจี เป็น Dual SIM แบบ Hybrid Slot นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องการเชื่อมต่อนะครับตัวนี้ Wi-Fi ห้า กิก Bluetooth เวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม แล้วก็รองรับ เอ็น เอฟ ซี นะครับแล้วก็มีเซนเซอร์ ไอ อาร์ Blaster นั่นเองนะครับหรือว่า Infrared นั่นแหละนะครับผมเซนเซอร์รีโมทนะครับแล้วก็ตัวนี้นะพอร์ตเป็น ยู เอส บี Type C นะครับมีรูแจ็ค สามจุดห้ามิลลิเมตรด้วยนะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพันสามสิบ มิลลิแอมแปร์นะครับแล้วก็รองรับชาร์จไฟอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นั่นเองนะครับแล้วก็มีสแกนลายมือด้านข้างเครื่องนั่นเองเนาะแล้วก็ระบบปฏิบัติการนะเป็น Hyper โอ เอส แล้วนะผมบนพื้นฐาน Android สิบสี่ นะครับตัวนี้นะครับสามารถทนน้ำทนฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสาม นะครับแล้วก็น้ำหนักนะครับตัวนี้ สองร้อยห้า กรัม ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะเปิดขายที่แรกนะครับที่อินเดียก่อนนะผมในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้นะครับซึ่งโมเดลเริ่มต้นนะครับจะเป็น RAM หก Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกอยู่ที่ หมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปีนะครับหรือว่าประมาณ หกพัน บาทนั่นเองนะครับซึ่งยังไม่แน่ชัดนะว่ารุ่นนี้จะวางจำหน่ายในไทยหรือไม่นะครับแต่ Redmi สิบสาม รุ่นธรรมดาเนี่ยได้ผ่านการรับรองจากกสทช เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรุ่น สิบสาม ธรรมดาเนาะอันนี้คือ สิบสาม ห้าจี นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับตัว Redmi สิบสาม ห้าจี นั่นเองนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายครับผม